สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้นำคำผญาเกี่ยวกับวนเกษตรอินทรีย์มีดีอีหยังแน่ มาลองฟังกันเบิ่งค่ะ ไผผู้มีป่าไม้ในนาสวนหรือหัวไฮ่ ให้พากันฮักษาไว้ อย่าตัดถิ่มให้เปล่าแปน ให้ทดแทนต้นไม้ปลูกแซมคู่ซุหย่อม พากันซอมเบิ่งเหง้าไม้ขุดล้อมแล้วใส่ปุ๋ย ดินล้วนซุยย้อนใบไม้สารเคมีอย่าสู่ใส่ จำพวกหญ้าและใบไม้เอาไว้อย่าสู่เผา กวาดมาคุ้มฮากเหง้าหุ้มเงาต้นไม้ใหญ่ หัวคิงไคข่าพร้อมเอามาปลูกเพื่อแซม ทำเกษตรในป่าไม้ในสวนมีหลายอย่าง เฮานูทางย่างจอบเห็ดออกกะพองหลาย มันเลยกลายเป็นเรื่องเกษตรกรรมเพื่อสำนึก ฝึกให้ฮักสิ่งแวดล้อมเป็นเกษตรเพื่อธรรม มันก็นำมาซึ่งถึงความจริงของชีวิต การผลิตเพื่อชาวโลกเป็นประโยชน์คู่สู่ทาง พากันหันมาสร้างสังคมให้น่าอยู่ เลยแนะนำให้ฮู้การเกษตรคู่ป่าไพร ก็คือวนเกษตรอินทรีย์นั่นเอง พวกแมงแคงกินูนพร้อมมาบินตอมใบไม้อ่อน ตาอ่อนซ้อนจักจั่นฮ้องเสียงก้องสนั่นหู ที่เอามาบอกให้ฮู้ลองเบิ่งดูอย่าฟ้าวเชื่อ บาดเทื่อไผได้ทำแล้วปานได้แก้วหน่วยงาม อยากสิถามทุกท่านประสบการณ์มาแลกเปลี่ยน เป็นบทเรียนให้พวกพ้องพี่น้องท่านผู้ฟัง ผู้เพิ่นยังบ่ทันเริ่มยังลังเลบ่แจ้งชัด ตัดสินใจทำเกษตร พากันชี้บอกปองทางซะแล้วพี่น้องเกษตรเฮาเอ่ย ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว เหลียวไปเบิ่งทางใดก็ดีใจนำเกษตรกรเนาะค่ะ เหลียวไปเบิ่งต้นไม้พืชผลผลิตของเพิ่นก็เขียวชอุ่ม ได้เวลาที่เฮาจะต้องลงไฮ่ลงนา ลงฮั้วลงสวนกันแล้ว เตรียมปลูกพืชลงดินแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนแต่ละพื้นที่ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนได้ผลผลิตกันหลายๆ มื้อนี้ผู้เว้าก็เลยนำเรื่องของวนเกษตรอินทรีย์มาเว้าสู่ฟัง ว่าการเฮ็ดวนเกษตรอินทรีย์นั้นมีดีอีหยังแน่ คือสิเคยได้ยินคำว่าวนเกษตรกันอยู่เนาะค่ะ คำว่าวนแปลว่าป่า วนเกษตรก็คือเป็นการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานที่มีการปลูกป่าผสมไปนำ นอกจากเฮามีการปลูกพืชหลากหลายแล้ว ก็ต้องปลูกต้นไม้ผสมผสานกันไปนำ หรือว่าสิเอิ้นว่าเป็นการปลูกป่าเฮ็ดสวนป่าก็ได้คือกัน เกษตรอินทรีย์ก็คือการเฮ็ดเกษตรที่บ่ใส่สารพิษหรือว่าสารเคมี เป็นการเกษตรที่เฮาจะต้องคำนึงถึงความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ขาย วนเกษตรอินทรีย์เป็นการทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานกับการปลูกป่า ก็คือเป็นการปลูกพืชแซมไปตามป่าไม้หรือว่าระหว่างของต้นไม้ มีพืชอีหยังแน่ เฮาก็ต้องศึกษาเบิ่งเนาะค่ะว่าพื้นที่ที่เฮาปลูกนั้นมีต้นไม้ชนิดใดแน่ ประเภทใดแน่ พืชแต่ละชนิดก็อาศัยซึ่งกันและกันไปเนาะค่ะ ลางพืชก็เป็นต้นไม้เป็นพี่เลี้ยงให้กัน แต่เฮาก็ต้องเน้นความหลากหลายในการปลูกอยู่คือกัน สิเป็นการเลือกพันธุ์พืชชนิดใดที่เฮาสิปลูกลง หรือว่าสิเลี้ยงสัตว์ประเภทใด อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของเฮาเอง หรือว่าผู้บริโภคที่เฮาต้องการขาย และมีความเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม และก็สภาพพื้นที่ที่เฮาอยู่นำ อย่างเช่นเฮาปลูกพืชผัก พืชอาหารผลไม้ อาจสิเป็นไม้ใช้สอย ไม้เศรษฐกิจก็มี หรือปลูกพืช3อย่างประโยชน์4อย่างตามแนวทางของพ่อหลวงของเฮารัชกาลที่9ก็ได้ เฮาสิเริ่มเฮ็ดจั่งใดแน่ว่าซั่นลางคนก็อยากถามเข้ามา อันดับแรกเฮาก็ต้องเลือกพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ตามที่เฮาต้องการ ต่อมาเฮาก็ต้องมีการจัดระบบน้ำให้ดี มีความพอเพียงวางระบบน้ำให้ทั่วถึง และมีปริมาตรที่พอเหมาะกับพื้นที่ ต่อมาเฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นเกษตรอินทรีย์ ประการสุดท้ายก็คือต้องมีมาตรฐานรับรอง หลักการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์บ่ยากจักเม็ดเนาะค่ะ ลองพากันคิดเฮ็ดเบิ่ง แต่ที่แน่ๆอย่าลืมตามที่ผู้เว้าให้คำแนะนำไปเด้อค่ะ คือ 1 ต้องเลือกพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ตามที่เฮาต้องการ 2 ก็คือการจัดระบบน้ำให้ทั่วถึง 3 เฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นเกษตรอินทรีย์ และ 4 เฮาก็ต้องมีมาตรฐานรับรองนำ 4 ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสากลของการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์แล้ว คิดเฮ็ดปลูกเกษตรอินทรีย์ สุขภาพเฮาก็ดี คนรอบข้างก็ดีไปนำ เอาล่ะค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ